หน่อยอันนี้ค่ะ
เออ
เออ มันต้องอย่างนั้นนะรู้งาน
เออถือไว้ก่อนถือไว้ได้ได้ดูคลิปตัวเองบ้างไหมเนี่ย
ไวๆด้วย
เออ งามเนาะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะไปบ้านโพวาครับ เดี๋ยวจะไปหา น้องกาหลงไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ กับบรรยากาศเรื่องราวการเดินทาง ที่นี่ครับ เมืองมหาไซแฝงคำม่วนครับ เดี๋ยวไปดูน้องกาหลงนะครั้งที่แล้วมาซื้อเลขกับน้องนะ ครั้งนี้น้องจะอยู่ร้านหรือเปล่า ไปติดตามชมครับ
ก็เห็นใส่เสื้อกันหนาว
เออเราล่ะ
แล้วก็ร้อน
เฝอขายบอกกาหลง
ขาย
ขาย
เดี๋ยว ตอนแรงเดี๋ยวพี่มาแวะกินนะ
โอเค
อืม
ตอนนี้พี่ยังอิ่มอยู่ อิ่มอกอิ่มใจน้องกันแหละ
อันนี้น้องเพิ่งกลับมาจากวังเวียง
จริงเหรอ
ไปเที่ยวมา
พี่ก็ไปวังเวียงเพิ่งกลับมาเหมือนกัน เท่าใด
สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
ห้าพัน
หวานไหมเนี่ยแป๊บซี่จ่องนี้เนี่ย
ของพี่จอกหนึ่ง
แน่ สั่งทีละจอก
ไม่เดี๋ยวน้องจะทำทีเดียวไง
อ๋อเฮ้ยมันเป็นมวยว่ะ
แล้วจะถ่ายไม่นาน
อืม
ของพี่จอกเท่าไหร่จ๊ะ
แพงกว่าค่ะ สิบห้าเท่ากัน คิดแพงกว่า สั่งที่หลัง
ไหนน่ะไปบางเวียงไม่เห็นใส่เสื้อเสื้อเอียมช้างน้อยมาเลย เสื้อเอียมช้างน้อยน่ารักนะวันหลังไปต้องซื้อมานะจ๊ะ
พี่รู้ไหมน้องเขาเวลายิ้มมันน่ารักมากเลย
เออ
อืม
มีโทรศัพท์ถ่าย
ไม่น้อง
ฮะ
รูปเลย
เออ
อืม
ก้าวก้าวสั่งไหมก้าวสั่งไหม
ฮะ จ่ายให้เหรอ
เออจ่ายมาจ้ะ
โอเคจองเลย
น้ำอ้อยไม่มีแล้วเหรอ
ร้อยมัน
อ้อยอ้อยหมดแล้วเหรอ
มันเบิดยามแล้ว
เสื้อ
อ๋อ มันหมดยามมันแล้ว
ตัวผมไม่เอาเงินมาสักตัวเลย
เออสักสักตัว
อ๋อ เดี๋ยวพี่เอาไตพี่วางไว้ตรงนี้ก่อนขายนะแต่ไตคงไม่ได้ต้องให้หัวใจไปด้วย อื้อหือน้องยิ้มใหญ่เลยอื้อหื
ทุกไก่ใจาย
อยิ้ม อือยิ้ม เท่าไหร่ก็จ่ายไหวเลยนะแบบ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวคอมเมนต์ด่าอีกแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์
แม่ค้าน่ารักนะ
อืม
ขายทุกอย่างเลย ขายน้ำ
อืม
ขายเฝอขายข้าวเปียก ขาย
เอาแล้วของพี่จ่าย
มีผัดกะเพราไหม
บ่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้ เล็บดำมากเลยไปลงตามา
แล้วแล้วแล้วถ้าอยากกินทำไงอ่ะ ไปทำกินเองไม่รู้พี่อยากกินไข่เจียวมีป่ะ
เฮ้ย
บ่มี
โนมี
มีแต่เฝอข้าวเปียกอย่างเดียวเลยบอก
สอง
อ่า ลาบแกง
รับกับแกง โอ้
อืม
โอ้ตะกร้าอยู่ตรงนี้วันหลังเราจะได้รู้
เอารู้ทำไม
เอ้ามันอยู่ตรงนี้ไง
น่ารักมากครับ น้องกาหลง
ก็รู้ว่าตะกร้าอยู่ตรงนี้ ก็แค่นั้นเอง
อืม เหรอโอ้เหมือนจะเป็นมาแบบเป็นมิตรอะ
มิด
มิจฉาชีพ
เดี๋ยวเราออกมาค่อยกินใช่ไหม
เออเดี๋ยวแวะกินเฝอหน่อยดีกว่ากินข้าวเปียก
อ๋อนึกว่าจะเดี๋ยวออกมาค่อยกินเป๊ปซี่
เออแป๊บซี่พี่ฝากแช่ตู้ไว้ก่อนได้ไหม กะหลงตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกบ้านอย่างแล้วนะ
เขาก็ขายเพอแล้ว
บ้านเพราะว่า
บ้านโพวา
ไม่ใช่บ้านผู้ว่าเนาะบ้านโพวา
อืม อ๋อจอกใหม่ครับจอกใหม่เลยแบบนี้เนี่ยเอาจอกใหม่เลย
รับนานๆลูกรับนานๆ กูกายแบงค์แสนให้เขาเขาจะได้ทอนไอ้นี่
อันนี้พี่จ่ายไปกี่จอกอะ
แต่สอง
เอารอ
อืม
จ่ายสองบ่
อันนี้จ่ายเท่าไหร่
เอา
เราจ่ายเราไล่จอกเดียว
เอาแล้วจอกเดียวเหรอ
เอา
เดียว
อ๋อ
เอาจ่ายไปสามเลยจ่ายไปสามเลย เดี๋ยวผมค่อยให้เออ
จ่ายเป็นสามเลยก็ได้อ่ะ
จ่ายไปสามเลย
อันนี้เมื่อกี้ให้ไปสาม
สี่สิบห้าพัน
แม่น ทอนห้าพัน
อ๋อ
อืม
ดีนะเกือบโกงน้อง
นี่ถ้าเดินไปเลยได้ทำไงเนี่ยน้องก็จะเรียกพี่ยังไม่ได้จ่าย
เออ จะวิ่งตามพวกพี่ป่ะ ถ้าเกิดพวกพี่จ่ายเงินไม่ครบเนี่ยวิ่งตามป่ะ
ไม่หรอกเขาเขารอดักข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวเราเครื่องผ่านกลับมาทางนี้
เดี๋ยว
มันกลับได้ทางเดียว อืม
นี่เอาเสร็จยังพวกเรา
บ่ได้ไปเล่นไหนเลยเหรอเนี่ย
เสร็จเสร็จยัง
บ่
เสร็จแล้ว
หรอแล้วไปวังเวียงไปมากี่มื้อเนี่ย
ไปอยู่สองทิศ
หรอ
ฮะสองอาทิตย์เลยเหรอ
ได้อะไรมาบ้างเนี่ยไปวังเวียงเนี่ย
ไปไปขี่เรือ
แม่น
จริงเหรอม่วนไหมม่วนไหม
อืม
ม่วนอยู่
โอ้จะม่วนกว่านี้นะถ้าไปกับพี่
สอง ไม่สองอาทิตย์คือนั่งรถไปสามวัน
อ่ะ สะอืม
กลับอีกสามวัน
เออใช่นั่งรถก็หมดแล้ว
ใช่ไหมลุง
บ่ ไปฮอดมื้อเดียวเลย
เฮ้อไปยังไงอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่เร็วงั้นนั้น
เอารถไปเองเหรอ
แม่น
อ๋อ
อืม ไปอยู่สองอาทิตย์เลย
ไปทางไหนทางเวียงจันทน์นะนะ
ผ่านเวียงหั้นแหละ
อ๋อ
รถจักรไปบ่
เอารถใหญ่
รถจักรไปอันนี้เอาตลกใช่ไหมเอารถจักรไปอืมโอเค
ตลกตลก
bye bye จ้าเดี๋ยวพี่มากินเฝอนะโอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย เผื่อต้องเผื่อต้องกินเช้ากินเย็น
ไม่เอาผมจะกินได้ทุกเวลาร้านเนี้ย
ไปไปพวกคุณขึ้นรถ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ bye bye อือหือ
ไอยังไม่ได้บายบายเลย
เออ
เออ
บายบายด้วย
ได้ได้ดูคลิปตัวเองบ้างไหมเนี่ย
เบิ่ง
เออ งามเนาะ
อันนี้อยู่บ้านผู้ว่า
โทรมา
คือคือ ช้างเผือกย่อมอยู่ในป่าลึกด้วย
อืมไม่เลี้ยงน้องก็ต้องจอกอ่ะ
ไม่ถามแล้วน้องเอาไหมน้องบอกไม่กิน เอาบอเอาบอเอาด้วยสักจอกเอาด้วย
เอาเอาจอกหนึ่งจอกหนึ่งพี่ก็เลี้ยง
เอาจอกหนึ่งเอาจอกหนึ่งเอาจอกหนึ่งพี่เลี้ยง
น้องบอกโอ้ย
โอ้ย
อื้อหือไม่เป็นไร
น้องบอกว่า
พี่อยากได้คลิป
ไม่ใช่ น้องบอกว่า เอ่อพี่ผมไม่กินเป๊ปซี่นะกินกินเบียร์นะ
มีบอกมีบอกผมมี
บ่มี
อืมไม่ขายเนาะ
ผมมีขายเบียร์
อืมเป็นเป็นคนถือศีลเขาเลยไม่
เป๊ปซี่
ไม่ใช่
ขายบินเขาเลย
ร้านอื่นขายแล้ว
อ๋อขายแล้ว ไม่ใช่หรอก แม่บอกว่า ให้มันขายเดี๋ยวหมด
เออ ขายได้หมด เจ้ากินบอกเบียร์บอกได้กินเนาะกินอยู่ใช่ปะ
บ่
หืม
อ๋อ ถ้ากินเดี๋ยวพี่จะได้ชวนไปมหาไซใหม่
เฮ้ยน้องก็สูงแล้วเนี่ย
อ้าวพี่เตี้ยน้องเขาปกติ
เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนั้นนึกว่าน้องก็เตี้ย
อืมไม่พี่อะเตี้ย
พอเราพอเรามายืนอยู่ข้างๆน้องเฮ้ยน้องก็สูงอ่ะ
อืม เออ เดี๋ยวพี่จ่ายเพิ่มให้นะ
อืม
นี่ มาอ่ะถือกล้องไว้ให้พี่ก่อน
เออถ่ายหน้าตัวเองได้เลือกถ่ายหน้าเชลฟี่ไป
อ่า เออถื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 อ
สวัสดีค่ะสวัสดีในช่องด้วยสวัสดีค่ะ
เออ
เออ มันต้องอย่างนั้นนะรู้งาน
เออ ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
ต้องทำมันรู้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ตังค์นี่ไม่มีใครให้ทิปเราด้วยเออเป็นไง
เออ ต่อไปเดี๋ยวผมก็มาปักหลักอยู่นี่แล้วล่ะ
ปักหลัก channel
ไม่ใช่ละลงแล้วเนี่ย ลงแล้วคลิปลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมให้พี่หมื่นห้านะ ผมค้างพี่อยู่นะ พี่เอาไปห้าพันก่อนเดี๋ยวหมื่นหนึ่งผมให้
อืม
อ่ะ
อืม
เนี่ยโอนกันไปโอนกันมาเนาะ
อืม ไปไปมาหลง
หลงที่นี่ไง น้องกาหลง
แล้วให้น้องเขาไปยัง
ให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวมากินเฝอนะ
ขอบคุณนะ
โดย
มา
คะคนสวย
ขวดขวดไม่แถมเหรอ แม่เขาก็น่ารักนะ แม่เขาใจดีใช่
จริงเหรอ ลูกสาวเขาน่ารักขนาดนี้ไม่น่าเลย
แม่ไม่อยู่เหรอ
อ่าอันนั้นแม่เฒ่า
อยู่เรือน อ๋อนั่นแม่เท่าใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเท่าไหร่
เราบ่อยู่
อ๋อไปแล้วนะ
อืม
โดย
ไหนวะ โอ้โห เต็มเต็มเลย ผมรอให้น้องเขายื่นให้พี่
ไอ้เยอะ
เออ
เออแค่นี้ก็เอาเนาะ
นิดนึงก็ยังได้
โอ้โห
ไปไปไปตัดรถสิตัดรถสินำหนึ่งคันนำเลย
ไปไปไป เอาเลยเอาเลยผมขึ้นทีหลัง
ไม่ยอมไปกันจริง
เป็นไงครับหมู่บ้านที่นี่กลางคืนเป็นไงบ้างเงียบเหงาไหม
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนวังเวียงไหม
เงียบ บ่
ๆวงเวียงนี่อยู่อยู่ในเมืองเลยบอกตอนไปเที่ยว หรือไปพักเรือนญาติ
อยู่อ่ะ อยู่ในตัวเวียงเลยอยู่แถวทางลงถ้ำจันทน์
อ๋อ
ทำจาง
ทางลงถ้ำจัง บุรกุลหนึ่งเอ้ยไม่ใช่บุรกุลหนึ่งสะพานส้มถ้ำจัง
โอ้
สะพานส้มอยู่ซ้ายสุดเลยที่จะลงไป
อืมอืม
แถวขัวใหม่เด้
ที่มันสีอ่าขัวใหม่ที่มันสร้างโรงแรมใหม่ที่ขัวใหม่อะนะที่ข้ามไปฝั่งนู้นอะ
อืม
ผมมาไปวนอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะทำอะไรหลายรอบเลย
เยอะแหละคุณ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายช่องพี่ด้วยสวัสดีครับไปหมู่บ้าน หมู่บ้าน
โพวา
หมู่บ้าน
แล้วยิ้มน่ารักมากเลยอะทำไมน่ารักกว่าครั้งที่แล้วอีก
เออเป็นสาวแล้ว
นี่ไงโพวาชัยรามนี่ครับ